สวัสดีครับ พบกับช่องตระเวนชายแดนบึงกาฬนะครับผม วันนี้ก็มาที่หาดคำสมบูรณ์นะครับผม ที่บึงโขงหลงนะครับผม จังหวัดบึงกาฬนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงนี้ก็เที่ยงนะครับผม ก็เล่นน้ำสนุกคลายร้อนกันครับ สนุกสนานครับผม ผู้คนนะครับ ก็มีห่วงยาง มีบานาน่าโบ๊ทครับผม โอ้โห หลายอย่างครับผม มานั่งกินข้าวชิวๆ นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นภูลังกานะครับผม ที่ว่ามีถ้ำนาคานะครับ ตอนแดดจ้าก็อาจจะลางๆ หน่อยครับ ข้างหลังก็จะเป็นที่นั่งกินข้าวนะครับ ก็จะเป็นซุ้ม ก็จะมีเรือนะครับผม เรือเจ็ตสกี โอ้โห ขับเล่น เด็กๆ สนุกสนานนะครับ โอ้ ครับผม สนุกมากครับ โอ้ ทะเลนะครับ ทะเลอีสานนะครับผม เหมือนทะเลครับ สวยมากครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ